สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากวันที่สิบหกจากวันจันทร์เดือนเก้าจากเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าสำหรับวันที่สิบหกนี้มีหลากหลายแนวทางจ้าแนวทางฮานอยแนวทางลาวพัฒนาให้อีกเนาะแนวทางรัฐบาลไทยเข้าไปอีกเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงไห้แล้วจ้ะรัฐบาลไทยสูตรแรกแอดจอยลงไห้ตั้งแต่วันที่สิบห้าจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ได้รับชมหรือว่าหาบ่เจอเนาะลงไห้ตั้งแต่วันที่สิบห้าจ้ะส่วนสูตรสายด่วนหกคู่เด่นลงไห้ตอนเช้าของวันที่สิบหกจ้าสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบหกวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเฮาจ้าลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่สิบสามจ้าชุดเด่นให้เด่นวิ่งรูดไปที่สามสี่วิ่งรูดจ้ากันเก้าเด่นชุดเด่นของเฮาเด่นพี่น้องเลยเนาะสามสี่สำหรับผลจากหกตัวคือ สี่แปดหนึ่งหก สี่เจ็ดจ้ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสำหรับเลขล่างนี่คืออย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเลยเนาะจ้ะล่างลาวพัฒนามีสองแบบเพราะฉะนั้นแอดจอยขอสรุปให้สองแบบละกันเนาะเพราะฉะนั้นก็อันก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบแต่ละพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านเราจะบางพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเราจะอันนี้บ่ว่ากันเนาะตามนี้จะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสุดหกตัวจะสี่แปด สี่แปดนี่เข้าตรงๆเลยจะเด้ออันนี้คือล่างหกตัวจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจากชุดเด่นเต็มเต็มสำหรับสองตัวล่างจากทั่วไปคือสูตรสี่ตัวของเฮานั่นเองเนาะหนึ่งหกจ้าโอ้โหของเฮามีชุดเด่นมีสามหกจับคู่สี่หกสามหกสี่หกเข้ามาหนึ่งหกเนาะจ้าสำหรับเก้าก็คือเก้าหนึ่งโอ้โหจับหัวได้อีกอ่าสำหรับล่างพลาดไปเนาะเก้าหนึ่งถือว่ากลับหัวเนาะจ้ะสำหรับสามตัวบนจะหกสี่เจ็ดสองตัวบนคือสี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดบนเข่ากันไปตรงตรงจะแต่ว่าเน้นพี่ตัวเนาะเน้นสี่หกเนาะจะสี่หกกับสี่เก้าเข้ามาสี่เจ็ดจะสำหรับตัวเน้นของเฮาขอโทษขออภัยหลายๆเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าสำหรับสามตัวบนพลาดไปจ้า อันนี้คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบสามวันศุกร์ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮาเข่าเต็มเต็มบนล่างจ้าล่างชุดหกตัวนั่นเองอ่ะสำหรับบนก็ถือว่ามากันในแบบตรงๆเราจะบ่ต้องกลับจะสี่เจ็ดจ้าสำหรับวันที่ สิบหกวันจันทร์มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้า แนวทางสีเดินดีให้หรือบอสีมาตามสูตรให้หรือบออันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าอาจังได้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับไส้หุ้นหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์จันทร์ถึงวันศุกร์จ้า แนวทางฮานอยเจอกันทุกวันจะลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับวันนี้ลาวพัฒนาให้ไปที่เด่น สามกับหกวิ่งลูดจ้า สำหรับชุดเด่นไซวิ่งไซลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าเด่นวิ่งลูดอยู่สองตัวสำหรับสูตรนี่ เด่นสามจับคู่สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด โอ้โห ฮะ สาม สามแปดสาม เจ็ดจ้ะ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดจ้ะสำหรับ เด่นสามวิ่งลูดสาม เขียนกลับ สำหรับเด่นหกวิ่งลูดหกจ้า หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งตามด้วยหก สองจ้า นี่คือชุดเด่นเด่นหกวิ่งลูดหก สำหรับกันจากกันหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสามอยู่ชุดกันจะหนึ่งสามสามหนึ่งตัวเดียวกันจะตามมักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้เนาะฮะตามมักถ้าชอบอยู่ชุดกันก็อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยละกันเนาะจ้า หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่จะชุดกันสามคู่จ้าสามตัวบนจ้า หกหนึ่งสาม ศูนย์สามหก หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าจ้ะตามด้วยสามสามหก เบิ่งออกอยู่เนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นไปที่ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า กับ หกหนึ่งสามละกันจ้ะ กันขอเน้นไปที่หนึ่งสอง หกเน้นไปที่หกศูนย์ หกเก้า สามหก สามหกนี่คือคูเด่นเลยเนาะสามหกสามแปดจ้ะ สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางเนาะจ้ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆแนวทางเลยละกันเนาะจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า